ราหูย้ายราศี 10 กันยายน 2563 นี้จะส่งผลอย่างไรกับราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยนะ จะเกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นอย่างหนึ่ง ก็คือการที่ได้ตั้งกิจการการงาน การมีโปรเจกต์ใช่ไหมหรือแม้แต่ใครที่ทำการงานอะไรอยู่เรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการพัฒนาขยับขยายดีเหลือเกิน ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ย เตรียมตัวที่จะก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่ง ทีนี้ มันก็จะได้รับการสนับสนุนจากคนที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือดีด้วยดังนั้นโอกาสในการเริ่มต้น และโอกาสที่จะก้าวหน้าเช่นสมมติว่าคนทำกิจการของตัวเองพอเริ่มต้นได้แล้วก็มีลูกค้า อุดหนุนสนับสนุน ชวนกันมาแนะนำกันมาแบบนี้ ทีนี้คนที่เกิดในราศีมังกรเอง มันก็จะมี วาสนามีโชคลาภเพิ่มขึ้นมาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะในช่วงปีนี้เลยนะใกล้ๆนี่เลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้คุณดีเหลือเกินบูชาพระราหูดีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองชื่นชอบศรัทธาดี ก็จะส่งผลมากกว่าคนอื่นคืออธิษฐานจิตแล้วมักจะได้ผลดี ทีนี้ เรื่องของครอบครัวก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยๆที่ต้องคอยวิ่งวุ่นไปมาบางทีทำงานอยู่ก็ไม่ค่อยมีสมาธิก็อาจจะต้อง แบ่งเวลาเนาะไปดูแลเรื่องคนในครอบครัวบ้างซึ่งก็เป็นหน้าที่ซึ่งเราน่าจะทำได้ดีอยู่แล้ว ทีนี้ เรื่องของความคิด ในการที่จะ ทำการค้าการขายมันโดดเด่นมากเลยนะ คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยจะทำโปรเจกต์การค้าการขาย มันก็จะมีไอเดียในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ อะไรนะสินค้าใหม่หรือถ้าเกิดว่าทำงานประจำ ก็มีไอเดียลงไปในงานและทำให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าได้รับผลงานที่ดี ถ้ามองในแง่ของความสุขของชีวิต ในช่วงนี้โดยเฉพาะนะพอราหูย้ายเสร็จใช่ไหม มันก็โล่งอกโล่งใจ เรื่อง ของความ ยากลำบากหนักเหนื่อยหายไป มันก็จะมีแค่ความลุ้นว่าเราจะไปได้ดีแค่ไหนเราจะทำธุรกิจการงานการเงินหรือว่าทำหน้าที่ของเราได้ดีแค่ไหนเราก็ต้องมุ่งเน้นเรื่องของการแข่งขัน เรื่องของการสร้างยอดขายซึ่งพอจังหวะดวงมาเราก็เน้นแล้วก็ทำเดินหน้าเต็มที่แล้วก็เสริมดวงเต็มที่ในเรื่องของกิจการในเรื่องของการงานในเรื่องของยอดเงินเป็นหลักนี่คือดวงชะตาของราศีมังกรในวันที่ราหูย้าย 10 กันยายน 2563